สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้วัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่แล้วนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ สำหรับวันนี้ภาพรวมโดยทั่วไปนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมในส่วนของประเทศไทยนะครับแล้วก็ ทางด้านภาคใต้อ่าวไทยทะเลอันดามันนะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพัดปกคลุมต่อเนื่องนะครับ ส่งผลทำให้โซนทางด้านภาคใต้ ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องวันนี้โดยเฉพาะหลายพื้นที่ มีน้ำท่วมนะครับ หลายพื้นที่เริ่มที่จะมีน้ำท่วมในขณะเดียวกันโซนตอนบนของประเทศอุณหภูมิก็ เย็นในช่วงเช้านะครับจะมีลมกระโชกแรงพอสมควรนะครับช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศานะครับ โซนอีสาน ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศานะครับโซนภาคเหนือ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาในบางพื้นที่นะครับ ก็เป็นโซนที่มีอากาศเย็นนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเอาความหนาวเข้ามานะครับ แต่ว่าโซนทางด้านภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝน ได้แก่จังหวัดเหล่านี้นะครับตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังนะครับแล้วก็สงขลานะครับตรงนี้โมเดลในช่วงเช้าวันนี้ ที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักในช่วงเช้านะครับ นี่คือโมเดลในช่วงเช้าวันนี้แล้วก็พอช่วงสายๆนะครับแปดนาฬิกา ช่วงแปดนาฬิกาโซนฝั่งนี้นะครับชุมพร ชุมพรครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ทางด้าน จังหวัดพัทลุงนะครับพัทลุงสงขลานะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝนตกต่อเนื่องนะครับในขณะที่ตอนตอนบนของประเทศ ก็มีลมกระโชกแรงนะครับมีลมกระโชกแรงแล้วก็อุณหภูมิก็เย็นลงต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พอช่วงสายๆสิบนาฬิกาจะเห็น มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมนะครับภาคใต้และอ่าวไทย รวมทั้งทะเลอันดามันนะครับมีกำลังแรงขึ้น ถ้าดูจากตรงนี้นะครับจังหวัดชุมพรนะครับ จังหวัดชุมพร ชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังนะครับ จังหวัดสงขลา จังหวัดยะลา มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนที่ยังคง มีโอกาสที่จะตกต่อเนื่องนะครับตกหนักต่อเนื่องในโซนทางด้านภาคใต้นี้นะครับ นี่คือโมเดลในช่วงประมาณ สิบนาฬิกาวันนี้นะครับ ไปดูช่วงเที่ยงนะครับ สิบสองนาฬิกา จังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดชุมพรจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับ แล้วก็หลังสวนท่าชนะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุง สงขลานะครับยะลานราธิวาสแล้วก็ปัตตานี มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเฝ้าระวังในส่วนของ น้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับในโซนทางด้านภาคใต้นะครับ พอช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายก็จะมากขึ้นนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับดูเจาะ ฝนยังคงเยอะนะครับภาคใต้ฝนยังไม่ลดนะครับประจวบคีรีขันธ์ทับสแกนะครับบางสะพานบางสะพานน้อย ท่าแซะนะครับชุมพรสวี หลังสวนนะครับ ท่าชนะสุราษฎร์ธานีพนมบ้านนาสาร พระแสงนะครับท่าศาลาสิชน นครศรีธรรมราชนะครับทุ่งสงชะอวด พัทลุงระโนดนะครับบางแก้วควนเนียง หาดใหญ่นะครับสงขลา จะนะนะครับ วี สะเดานะครับสะบ้าย้อยแล้วก็ยะลา ปัตตานีลือเสาะนะครับปนาเระนราธิวาสนะครับที่มีโอกาสที่จะ เกิดในส่วนของฝนตกนะครับสุไหงโกลกนะครับตรงนี้ มีโอกาสเจอในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับสะเดาสตูลควนโดนครับจังหวัดตรัง สิเกา ฝั่งอันดามันนะภูเก็ตนะครับภูเก็ตแล้วก็ตะกั่วป่ากระโปงพนมคุระบุรีโซนนี้นะครับท่าชนะ หลังสวนนี่นะครับสวีมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของ น้ำท่วมฉับพลันนะครับน้ำป่าไหลหลากนะครับแล้วก็ น้ำที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ มีฝนต่อเนื่องนะครับ พอช่วง สิบสี่ สิบสี่นาฬิกานะครับประมาณ สิบสี่นาฬิกา ก็ยังคงเป็นโซนทางด้านภาคใต้นี่นะครับ ที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องชุมพรนะครับจังหวัดชุมพร ประจวบคีรีขันธ์นะครับ สุราษฎร์ธานีภูเก็ตนะครับกระบี่พังงา นครศรีธรรมราชชะอวดตรังนะครับพัทลุง สงขลานะครับหาดใหญ่สงขลายะลา นราธิวาสแล้วก็ปัตตานีนะครับที่ต้องจับตาเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับตรงนี้ หลังสวนชุมพรบางสะพานทับสแกประจวบคีรีขันธ์โซนนี้นะครับ นี่คือช่วงบ่ายนะครับ ส่วนทางด้านโซนอื่นก็จะมีลมกระโชกแรงพอสมควรนะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของลมกระโชกแรงด้วยนะครับ พอช่วงประมาณ สิบ ห้านาฬิกานะครับ สิบห้านาฬิกาชุมพรครับประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพาน ชุมพรครับสวีหลังสวนครับท่าชนะ สุราษฎร์ธานี พนมนะครับพังงาท้ายเหมืองภูเก็ตนะครับกระบี่ ฉวางทุ่งสงนครศรีธรรมราชท่าศาลานะครับสิชน ชะอวดบางแก้วควนเนียงนะครับหาดใหญ่ จะนะนาทวีสะบ้าย้อยสะเดานะครับยะลา หรือเสาะนราธิวาสปัตตานีปนาเระนะครับแล้วก็ควนโดนสตูล โซนฝั่งนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่นานนะครับ แล้วก็พอช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับพอช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาบางสะพาน ท่าแซะชุมพรสวี หลังสวนท่าชนะสุราษฎร์ธานีตะกั่วป่ากระปง ท้ายเหมืองพังงาภูเก็ต เกาะยาวนะครับพนมอำเภอพระแสงนะครับอำเภอเมืองกระบี่นครศรีธรรมราชท่าศาลาสิชนนะครับดอนสัก ชะอวดระโนดพัทลุงนะครับบางแก้วควนเนียงหาดใหญ่ จะนะสงขลานาทวี สะเดานะครับสะบ้าย้อยยะลานะครับแล้วก็ปนาเละลือเสาะนราธิวาสสุไหงโกลกนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในช่วง โดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับการกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำ เฝ้าระวังในส่วนของกลุ่มฝนที่ยังคง มีโอกาสที่จะ ตกต่อเนื่องแล้วก็แช่นานนะครับในส่วนของกลุ่มฝน ในโซนทางด้าน ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่ชุมพรลงมานะครับ ชุมพรลงมาจนถึงนราธิวาสนะครับ นี่คือข้อมูลในส่วนของแนวโน้มกลุ่มฝนในช่วงวันนี้นะครับ แล้วก็ภาพรวมตอนบนของประเทศอุณหภูมิก็มีแนวโน้มที่จะลดลงต่อเนื่องนะครับ ถ้าดูช่วงค่ำนะครับถ้าดูช่วงเช้า ดูอุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ตีห้า หกถึงหกนาฬิกา ดูในส่วนของภาพรวมอุณหภูมินะครับ ถ้าดูจากตรงนี้โซนตอนบนนะครับจังหวัด ขุนยวมนี่ขุนยวมแม่ฮ่องสอนนี่สิบเจ็ดองศานะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนสิบเจ็ดนะครับอำเภอแม่เสรียงสิบเจ็ดองศาอำเภออมก๋อยสิบหกองศานะครับ อำเภอลี้ลำพูนสิบเก้าองศาอำเภอเมืองลำปางยี่สิบนะครับเชียงใหม่ยี่สิบเชียงดาว สิบแปดองศาชัยปราการสิบเจ็ดองศานะครับเชียงรายสิบเก้าองศาพะเยายี่สิบนะครับ แพร่ยี่สิบเอ็ดองศา แล้วก็ทางด้าน จังหวัดเลยนะครับยี่สิบองศาภูเรือนะครับสิบเจ็ดองศานะครับอำเภอเมืองเลยสิบเก้า น้ำโสมนะครับ นายูงอุดรสิบเก้าองศาหนองบัวลำพู อากาศเย็นนะครับสิบเก้าองศาอุดรธานียี่สิบองศานะครับ ก็อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศานะครับ แล้วก็มีลมกระโชกแรงโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือแล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกจุดหนึ่งนะครับก็คืออำเภอปัวจังหวัดน่านอากาศดีนะครับสิบเจ็ดองศาเซลเซียส แล้วก็เมืองน่านสิบเก้าองศานะครับ เชียงคำเชียงรายสิบเก้าองศาเซลเซียสนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ